เรื่องชายหาบทราย มีชายคนหนึ่ง ได้รับมอบหมายจากพระอาจารย์ ให้ทำหน้าที่หาบทรายขึ้นไปถมพื้นบริเวณวัดทุกวัน เมื่อวันเวลาผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ คิดว่าตนเองต้องทำงานหนักทุกวันโดยไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน จึงคิดจะหยุดทำงานนี้และกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ วันหนึ่ง ขณะที่ชายคนนั้นหาบทรายอยู่ พระอาจารย์เดินผ่านมาและเห็นท่าทีที่เหนื่อยล้าของเขา พระอาจารย์จึงถามขึ้นว่า เจ้าเหนื่อยหรือไม่ ชายตอบด้วยความท้อแท้ ข้าเหนื่อยเหลือเกินท่านอาจารย์ ข้าไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร พระอาจารย์ตอบว่า การหาบทรายนี้ไม่ใช่เพื่อให้เจ้าทำงานหนัก แต่เพื่อให้เจ้าได้ฝึกความอดทนและความไม่ยึดติดในความเหนื่อยยาก หากเจ้าหาบทรายด้วยความเข้าใจในธรรมะ เจ้าจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ชายได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของการทำงาน เขาจึงเปลี่ยนท่าที และหาบทรายด้วยใจที่สงบ และไม่นานนักเขาก็พบว่าความเหนื่อยล้าค่อยๆหายไป ข้อคิด การทำงานหรือการปฏิบัติธรรมะ ไม่ใช่เพียงแค่การกระทำภายนอก แต่คือการฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง และรู้จักปล่อยวางจากความทุกข์และความยึดมั่นในความเหนื่อยล้า เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติ เราจะสามารถก้าวผ่านความยากลำบากได้อย่างสงบ